มันคือสมบัติมังกรศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรอ หรือว่ามันถูกขัดเกลาโดยองค์จักรพรรดิเอง แท้จริงแล้วอ่ะซากปรักหักพังมังกรศักดิ์สิทธิ์คืออะไรกันแน่นะ ข้าว่าสิ่งเนี้ยเกี่ยวข้องกับสายเลือดของเจ้านะ เป็นไปได้ไหมที่ข้ากำลังวางแผนต่อต้านเสี่ยวเทียนจริงๆ มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรอ ซากมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงไปอยู่ในมือของเสี่ยวเทียนได้ล่ะ ชิ ตามบันทึก ใกล้เตาหลอมแห่งสงครามจะต้องมีโบราณวัตถุของมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่จักรพรรดิปรับแต่งด้วยตนเอง แต่ตอนนี้ซากปรักหักพังของมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่ ทำไมมันยังมีอีกอันนึงอยู่ในมือของเสี่ยวเทียนได้ล่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน ป๊าป๊า เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วหรอ ว้าว นี่สินะ นี่คือดินแดนผู้พิทักษ์ของโครงสร้างที่จักรพรรดิต้องแลกด้วยชีวิต เอ๋ นี่เขาเป็นใครอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่ถึงเลยว่าร่างกายทางจิตวิญญาณจะกลายร่างเป็นมนุษย์ ลมหายใจนี้ไม่เลวเลยนะ เสี่ยวเทียน เจ้าช่วยข้าได้มาก เจ้าช่วยข้าได้มากจริงๆ เอาล่ะ ซากมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือของเสี่ยวเทียนแล้ว แล้วทำไมต้องอยู่ในดินแดนผู้พิทักษ์นี้อีกล่ะ ทำไมไม่พาข้าไปที่ดินแดนนำดูลิทางตอนใต้ข้างนอกเพื่อดูมันล่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ฝ่าบาทและองค์ชายเสี่ยวกำลังจะมีเรื่องเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนี้น่าจะอยู่ในอาณาจักรลัทธิเต๋าระดับ 17 และสามารถใช้พลังของถนนสายหนึ่งได้ เจ้าชายและคนอื่นๆน่าจะถูกพาตัวไปยังดินแดนหนานหลาง รอให้พวกเขากลับมาซ่อมแซมและฟื้นฟู เจ้าชายคงจะน่ากลัวและดุร้ายมากแน่ๆ จักรพรรดิรู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้คนในเตาหลอมของสงคราม และข้าจะไปที่นั่นด้วย เฮ้ย จะทำอย่างไรดี นี่ข้าทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นหรอ โอ้ย นี่เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย โปรดใช้สมองของเจ้า เด็กน้อยตัวเล็กๆ คนนั้นน่ะไม่มีเลือดเนื้อ มนุษย์คนนั้นน่ะน่าจะเป็นแค่ร่างวิญญาณ และเจ้าไม่เห็นหรอ ว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นน่ะดูไม่เหมือนกับเสี่ยวหลานจุนเลย เด็กคนนั้นน่ะคงจะได้รับการเลี้ยงมาแน่ๆ เอ๊ะ อย่างนั้นหรอ อย่างนี้เองสินะ เฮ้ย ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้า เพียงแค่รอถามเขา เมื่อตอนที่เขากลับมาก็แล้วกันนะ เจ้าก็อย่าเดาสุ่มๆดีกว่า เหมือนเสี่ยวหลานจุนน่ะ ยิ่งเดาก็ยิ่งปวดหัวเปล่าๆ พี่เสี่ยวแค่เดาเหรอ แต่ข้าว่ามันฟังดูสมเหตุสมผลมากๆเลยนะ ข้าก็คิดดูแล้ว บางทีข้อเท็จจริงอาจจะเป็นอย่างที่เสี่ยวหลานจุนเดาก็ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกเราอ่ะควรไปสนับสนุนเสี่ยวหลานจุนก่อน เดี๋ยวนะ ไม่มีทาง เจ้าออกไปข้างนอกไม่ได้ เจ้าแข็งเก่งไม่พอหรอกนะ เจ้าจะตายเอาได้นะ ถึงแม้ว่าข้าจะต้องตาย แต่ข้าก็จะอยู่กับเขา เอ้ย ท้ายที่สุดแล้วฝ่าบาทก็เติบโตขึ้นจนได้สินะ และเมื่อเห็นแก่เจ้าชายเสี่ยว พวกเขาก็คงรู้แล้วว่าพวกเขาอะกำลังพูดอะไรกันอยู่ พ่อคิดว่าเจ้าชายจะปลอดภัยไหม ออกจากอาณาจักรแห่งการฝึกฝนผนึก สิ่งที่เจ้าชายต้องเผชิญหน้า คืออาณาจักรที่อยู่ห่างไกลเกินกว่าการดำรงอยู่ของเจ้าชายเอง ลูกพ่อวางใจได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชายได้หรอก กฎเกณฑ์ของสวรรค์และโลกได้ทดสอบให้กับเจ้าชายเป็นการส่วนตัวแล้ว ขอบเขตอะไรก็ไร้ขอบเขตไม่ใช่ปัญหา <laughs> ในความเป็นจริง พวกเขาถูกเจ้าชายทุบตีจนตายในสถานที่ที่นี่ และพวกเขาอาจจะตายได้อย่างมีความสุขก็ได้ เอ๊ะ ทำไมล่ะท่านพ่อ รู้ความจริง ตายอย่างสิ้นหวังเจ็บปวดเหลือเกิน และก่อนที่เขาจะตายก็จะมีส่วนร่วมในความคิดของเจ้าชายเช่นกัน เอ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่มันมากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้อีกนะ เฮ้ย